อาถรรพ์เบญจเพส เรื่องที่ควรระวัง พร้อมวิธีแก้เคล็ด ให้ชีวิตราบรื่น เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยิน และมีความเชื่อต่อกันมายาวนาน ว่าเมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส จำเป็นต้องแก้เคล็ด เพื่อให้ชีวิตราบรื่น ไม่มีอุปสรรค เพราะอาถรรพ์วัยเบญจเพสค่อนข้างจะน่ากลัว และอาจพลิกชะตาชีวิตของเรา จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย จึงไม่แปลกที่คนไทย จะกังวลเรื่องวัยเบญจเพส และเพื่อคลายความกังวล บทความนี้ จะพาทุกท่านไปหาคำตอบ กับทุกๆข้อสงสัย ที่เกี่ยวกับอาถรรพ์เบญจเพส ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่าวัยเบญจเพส วัยเบญจเพสเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์หรือไม่ เรื่องร้ายแรงในช่วงวัยเบญจเพสตามวันเกิด บอกเลยว่า วัยเบญจเพส ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่วัยเบญจเพสคืออะไรนั้น และมีวิธีแก้เคล็ดอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ วัยเบญจเพสคืออะไร เบญจเพส เป็นคำสมาส มาจากสองคำรวมกัน คือคำว่าเบญจะ ที่แปลว่าห้า และคำว่าเพศ ที่แปลว่ายี่สิบ ดังนั้น เบญจเพส จึงแปลว่ายี่สิบห้า ซึ่งมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณว่า วัยเบญจเพส หรือเมื่ออยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี มักจะมีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงเกิดขึ้น เกิดเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนขึ้นในชีวิต และหากเป็นช่วงที่ดวงตก ยิ่งจะทำให้คนคนนั้น พบเจอเคราะห์กรรมอย่างหนัก เช่นเกิดอุบัติเหตุ เกิดเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ตกงาน รวมไปถึงเกิดการสูญเสียบุคคลที่รัก และมีความสำคัญในชีวิต จึงเป็นที่มาว่า เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส หรือช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี มักระวังตัวมากเป็นพิเศษ วัยเบญจเพส เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า เบญจเพส คือเมื่ออายุเข้าสู่วัย ยี่สิบห้า ปี มักเป็นช่วงที่ดวงตกของชีวิต จำเป็นจะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ และเมื่อพ้นวัย ยี่สิบห้า ปีไปแล้ว ก็ไม่ต้องกังวล เรื่องวัยเบญจเพสแล้ว แต่ความเป็นจริงแล้ว วัยเบญจเพส ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งในทางโหราศาสตร์อธิบายดังนี้ ตามหลักโหราศาสตร์ เมื่อช่วงอายุครบรอบ ดาวพฤหัสบดี ในทุกๆ สิบสอง ปี ที่คนเราจะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิต เข้ามาโดยตรงถึง ห้า ช่วงอายุ คือ หนึ่ง ช่วงอายุ สิบสอง ปี ย่าง สิบสาม สอง ช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ย่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี สาม ช่วงอายุ สามสิบหก ปี ย่าง สามสิบเจ็ด ปี สี่ ช่วงอายุ สี่สิบแปด ปี ย่าง สี่สิบเก้า ปี และ ห้า ช่วงอายุ หกสิบ ปี ย่าง หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งช่วงชีวิตเหล่านี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทุกครั้ง ในรอบช่วงอายุชีวิต เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ได้ทำการโคจรรอบราศีจักร ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะโคจรเปลี่ยนราศีทุกๆหนึ่งปี และเมื่อโคจรครบสิบสองปี จะเท่ากับการโคจรครบรอบหนึ่งราศีจักรพอดี แต่ในรอบชีวิตที่ส่งผลกระทบมากที่สุด รุนแรงที่สุด ก็คือช่วงวัยเบญจเพส หรือในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ย่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เบญจเพสกับเรื่องร้ายที่ต้องระวังตามช่วงอายุ ในช่วงอายุ สิบสอง ปีถึง สิบสาม ปี หรือวัยเบญจเพสช่วงแรกๆ และหลายคนในวัยนี้ยังมีผู้ปกครองคอยดูแลให้คำชี้แนะอย่างใกล้ชิด แต่ถ้าใครออกนอกลู่นอกทางในช่วงนี้ ส่วนใหญ่แล้วมักกู่ไม่กลับ สอง ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ปี หรือวัยเบญจเพสในช่วงที่สองของชีวิต ในช่วงอายุนี้มักจะส่งผลกระทบในด้านต่างๆ ในดวงชะตาชีวิต ซึ่งจะนำปัญหาหนักและใหญ่เข้ามามากมาย สาม ในช่วงอายุ สามสิบหก ถึง สามสิบเจ็ด ปี ในวัยเบญจเพส ช่วงนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะได้รับผลกระทบในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ มักไม่ค่อยเกิดขึ้น เพราะช่วงอายุนี้ถือว่ามีประสบการณ์การใช้ชีวิตมากแล้ว จึงสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆได้ และ สี่ ในช่วงวัยเบญจเพส ช่วงที่สี่ อายุ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปี และช่วงที่ห้า อายุ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด ปี ก็เป็นอีกช่วงวัยเบญจเพสที่มักมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน เช่นการเกษียณอายุงานเป็นต้น เบญจเพสกับเรื่องร้ายที่ต้องระวังตามวันเกิด คนเกิดวันอาทิตย์ ในวัยเบญจเพสต้องระวังเรื่องการเกิดคดีความ การถูกใส่ร้ายป้ายสี เสียทรัพย์สิน ให้ระวังเรื่องสุขภาพ แต่ช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไป เหตุการณ์ร้ายจะเริ่มคลี่คลายและเบาบางลง คนเกิดวันจันทร์ ในวัยเบญจเพส มักเกิดความวุ่นวายในเรื่องของคนรัก หากยังไม่มีคนรัก ก็มักมีปัญหาในเรื่องของความรักเสมอ สาม คนเกิดวันอังคาร ในวัยเบญจเพส ต้องระวังเรื่องอาการเจ็บป่วย หรืออาจเกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นเข้ารับการผ่าตัด คนเกิดวันพุธ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ในช่วงครึ่งปีแรก มักต้องเจอกับคำว่าเหน็ดเหนื่อย หรือเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการงานอยู่เสมอ คนเกิดวันพฤหัสบดี เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุมากเป็นพิเศษ ตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ คนเกิดวันศุกร์ ในวัยเบญจเพส ต้องระวังเรื่องของคดีความ การขึ้นโรงขึ้นศาล และต้องระวังเรื่องเงินขาดมือ การเงินขัดสน คนเกิดวันเสาร์ในวัยเบญจเพส ต้องระวังเรื่องชู้สาว หากใครยังโสด ก็ต้องระวังคนที่เข้ามาให้ดีๆ เพราะคุณอาจจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้เคล็ดเบญจเพสเบื้องต้น หากใครที่ยังมีความกังวลเกี่ยวกับวัยเบญจเพส ทางเราก็มีวิธีการแก้เคล็ดในวัยเบญจเพสมาฝากกัน ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ เบื้องต้น ที่จะช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลาย และลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอาถรรพ์วัยเบญจเพส วิธีแก้เคล็ดวัยเบญจเพสเบื้องต้นมีดังนี้ หนึ่ง ทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวง เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวง ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ สอง ไหว้ขอพรพระพรหม ช่วยให้สำเร็จเรื่องงาน เหมาะมากกับคนที่ตกงาน สาม บริจาคเลือดทุก สามถึงหก เดือน เป็นการแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ สี่ บริจาคโลงศพ จะช่วยให้เรื่องร้ายๆที่เจอ เปลี่ยนจากหนักมาเป็นเบา ห้า บริจาคให้โรงพยาบาลหรือมูลนิธิ เกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงในเรื่องสุขภาพ หก หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำ เพื่อเสริมความมีสติอยู่กับตัวเสมอ วิธีแก้เคล็ดตามวันเกิด วันอาทิตย์ เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรทำบุญไหว้พระที่วัดใกล้ๆบ้าน เช่น วัดหลวงพ่อโสธร เป็นต้น กราบไหว้บูชาพระพุทธชินราช หรือทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ วันจันทร์ เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรทำบุญไหว้พระองค์ใหญ่ เช่นวัดโพ และควรสร้างบุญกุศลด้วยการสร้างอุโบสถ หรือสร้างโรงพยาบาล สาม วันอังคาร เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรเดินทางไปกราบหลวงปู่หรือหลวงพ่อที่เคารพ เพื่อฟังเทศน์และสนทนาธรรมกับท่าน นอกจากนี้ยังควรบอกบุญ พบปะผู้คนเพื่อแสวงบุญ ถือเป็นโอกาสเสริมดวงทางการเงินสำหรับคนเกิดวันอังคารอีกด้วย วันพุธกลางวัน เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรไหว้บูชาขอพรท้าวเวสสุวรรณ และควรทำบุญโดยการถวายหลอดไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้าแก่วัดและโรงเรียน หรือบริจาคเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาล วันพุธกลางคืน เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรกราบไหว้บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือองค์เทพที่เป็นสตรี เพื่อช่วยเสริมเรื่องการงาน วันพฤหัสบดี เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรทำบุญกับวัดพระอารามหลวง เน้นขอพรอธิษฐานในเรื่องความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้าในชีวิต วันศุกร์ เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรหาโอกาสไปกราบสักการะพระธาตุสี่มุมเมืองทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ควรทำบุญแก่ผู้พิการ และจะทำให้การเงินราบรื่น ไม่ติดขัด วันเสาร์ เมื่อเข้าสู่วัยเบญจเพส ควรขอพรพระแม่ลักษมี อธิษฐานขอทรัพย์และโชคลาภ นอกจากนี้ยังควรสร้างกุศลด้วยการบริจาคเสื้อผ้า จะเสริมชะตาได้ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับคู่มือการรับมืออาถรรพ์เบญจเพส พร้อมวิธีแก้เคล็ด ให้ชีวิตราบรื่น ที่ผมได้นำมาฝากกัน จริงๆแล้ว วัยเบญจเพส ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับ เพียงแค่ใช้ชีวิตตั้งอยู่บนสติ และความไม่ประมาท เรื่องร้ายๆที่มาพร้อมกับวัยเบญจเพส ก็จะมีทางออก และไม่ได้รุนแรงอย่างที่เรากังวลใจไป แต่ถ้าใครรู้สึกกลัวหรือไม่สบายใจกับวัยเบญจเพส ก็สามารถแก้เคล็ดด้วยวิธีการแก้เคล็ดวัยเบญจเพส ที่ผมนำมาฝากกัน เชื่อว่าจะสามารถช่วยเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี เปลี่ยนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง